สวัสดีครับ ผมนายเสกสรร บุรณสิงห์ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 บ้านดอนสุโข ผมจะขอเล่าความเป็นมา ก่อนที่จะมีผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ ที่แปรรูปแล้วจากอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 ให้ทราบกันก่อนนะครับ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 เนี่ย แหล่งกำเนิดกล้าพันธุ์เกิดจากศูนย์วิจัยพืชไร่สุพรรณบุรีอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ คำนำหน้าสุพรรณบุรีคือ งานวิจัยที่ได้จาก ศูนย์วิจัยพืชไร่สุพรรณ 50 คือ ประกาศรับรองพันธุ์เมื่อปีที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครองราชย์ 50 ปี นี่คือที่มาของคำว่าสุพรรณบุรี 50 เราได้นำพันธุ์อ้อยจากศูนย์วิจัยมาปลูกเมื่อปีพ.ศ. 2541 และได้มีการขยายพื้นที่ออกไปจำนวนมาก นอกจากพื้นที่ของตนเองแล้วก็ยังขยายไปในพื้นที่ชุมชนดอนสุโข แต่เนื่องด้วยมีปริมาณที่มากจนล้นทำให้ราคาที่ได้รับกลับมานั้นคือตกต่ำ เราจึงคิดมีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ ตามที่รุ่นพ่อแม่รุ่นเก่าๆเคยได้ทำมาด้วยการนำน้ำอ้อยเนี่ยไปเคี่ยว เพื่อที่เก็บไว้ใช้ได้นาน แล้วเราก็เลยกลายมาว่าทำแล้วลองผิดลองถูกมาตลอดจนทำบ่อยๆเข้าจึงมีมาตรฐานในการผลิตออกมาได้เป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ ที่เห็นกันอยู่นี้นะครับ ขั้นตอนกระบวนการคั้นน้ำอ้อยกันนะครับ อ้อยที่นำเตรียมไว้แล้วเนี่ยทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยสู่กระบวนการเข้าเครื่องคั้น นะครับ คั้นกันสดๆนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อ้อยดีทดลองแล้วคืออายุเดือนได้มีความหวานได้ ไม่มีวัตถุใดๆเจือปนนะครับ ไม่มีวัตถุกันเสีย ซึ่ง ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสบายใจได้ไว้ใจได้เลยครับ อันนี้เราดูกันนะฮะ สดๆเลยนะครับไม่มีอะไรเจือปนจริงๆ นี่คือชุดกระบวนการกรองนะครับ การกรองโดยใช้ผ้าใยแก้วชนิดนี้กรองสะอาดมากโดยไม่มีสิ่งที่จะแขวนลอยอยู่ในน้ำอ้อยของเราเลยครับ อันนี้คือ ชุดกรองที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้สดๆเลยครับ สะอาด แน่นอนครับ เมื่อ ได้น้ำอ้อยคั้นสดอย่างนี้คือพร้อมทานพร้อมดื่มนะฮะ รสชาติอร่อยหวาน จึงมากรอกบรรจุภัณฑ์เป็น ใส่ภาชนะที่พร้อมที่จะจัดส่งได้จำหน่ายได้โดยทั่วไปนะครับ แล้วท่านจะเห็นเลยนะครับ ว่าไม่มีสิ่งใดๆเจือปนเลยจริงๆนะครับ ดีต่อสุขภาพจริงๆนะครับถ้างั้นผมขอฝากผลิตภัณฑ์ที่ เนี่ย แปรรูปแล้วนะครับ แปรรูปแล้วจากอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 เนี่ย แต่ละชนิดเนี่ย ขอฝากด้วยแล้วกันว่า ตรงนี้คือของดีเมืองสุพรรณนะฮะ ท่านสามารถคือติดต่อสั่งซื้อได้โดยตรงนะครับ ที่เบอร์โทร 0815873322 วิสาหกิจชุมชนอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 บ้านดอนสุโข 17 หมู่ 5 ตำบลสะพังลาน อำเภออูทอง จังหวัดสุพรรณบุรี อ้อยอร่อยร้อยคำบรรยายครับ